สัปดาห์นี้มาพบกับหนังไทยสุดพีคกับเจ้าหญิงสุดเริ่ด เมื่อคนซวยแต่งแก้ดวงกับผีแซบการรวมตัวของคู่ซี้สุดแสบจึงบังเกิดในซองแดงแต่งผี เปิดซองแดงแต่งผีแก้ดวง แถมความวัยป่วงพ่วงด้วยความฮา
บอกมา จะได้หาทางให้ไปเกิดสักที
ก็ช่วยไปลบคลิปในมือถือฉันให้หน่อยดิ
ซุมมาแล้ว
271165
ร่วมออกเดินทางตามหาว่าใครกันนะงามเลิศสุดในปัตตภีในมหากาพย์ภาพยนตร์ไลฟ์แอคชั่นดิสนีย์สโนว์ไวท์ปลดปล่อยใจให้สัมผัสความมหัศจรรย์พร้อมบทเพลงสุดไพเราะในระบบ IMAX 4DX ScreenX และ Dolby Atmos
To do to make your wish come true
You have to run.
is let it go. Follow me.
สนุกกันได้ทุกเพศทุกวัย กับหนังใหม่ที่ดูได้ทั้งครอบครัว สัปดาห์นี้ที่ Major Cineplex นะคะ